เฮ้ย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 ยัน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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮีย อย่ามืดดิชาติอย่ามืดดิโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยน่ากลัว
ยัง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 
ไอเกมพวกนี้กูกลัวนะเว้ยกูกลัวพวกผีแบบว่าผีโง่ๆอย่างเงี้ย
มัน
ฉัน
ไอ้ที่ท้อใจเย็นดี
มันเกิดที่เดียวกันปะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยตกใจสัส
เฮ้ยเหี้ยไอสัตว์ เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูตก
กูหน้าเหมือนกันหมดเลยเหรอ
เออไอ้กูตกใจมันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยกูคิดว่าเป็นตัวเหลี่ยมๆโอ้โห
เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย คืออันนี้มันอ่านว่า
เฮ้ยเอา เอากุญแจมาเปิด
เอากุญแจมาเปิด
มึงอ่านได้ไงวะ
เฮ้ยนำดิ
โปสเตอร์ผู้หญิงที่หายไปห้องน้ำชายเปิดได้มากับกูหน่อยเร็ว
เฮ้ย อุ้ยจอม ไอ้จอมอยู่ไหนวะอันนี้นี่ใครวะเนี่ยอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยคือท็อปเหรอ
ฮะ ครับกูกูมึงจะดูออกเลยว่าใครเป็นใครกูอยู่หลังสุด
มันต้องมีคนนำเว้ยแล้วก็มีคนอยู่กลางแล้วก็มีคนอยู่ท้าย
กูอ่ะกูอ่ะคนท้าย
กูขออยู่กลางดีกว่านี่นี่นี่
เฮ้ย
เอ่อ
อะไรอ่ะ
กระดาษสีแดงเว้ย
การเซฟตี้ เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยใครเก็บอ่ะนี่กุญแจกุญแจกุญแจ
นี่กุญแจ
กูเก็บแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออ เปิดไปเปิด
กูมีกุญแจอ่ะพวกมึงอยากถือกุญแจป่ะอ่ะกูให้
โอ
เอาเดี๋ยว้
ยให้กูเปิดอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออกูครับ
เดี๋ยวกูถือให้นะ
อ่ามึงถือปะท็อปมึงถือปะ
เออครับเธอเลย
มึงถือเลย
เอา นี่นี่ไงนี่ไงนี่ต้องเปิดตรงนี้
นี่ไงห้องที่มันล็อกอ่ะไปไหนอ่ะ
จอมนำเลยเพราะว่ากูเป็นคนเปิดแล้วหน้าที่คือกูแค่เป็นคนเปิดเฉยๆ
อ่ะกูเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยนำเลย
<laughs> นี่เปิดเลยได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอเค
เฮ้ยปิดปิดประตูไว้ปิดประตูไว้
ไอ้เหี้ยกูกูเออนั่น
ปิดไว้ปิดไว้
เดี๋ยวไฟ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันแอบที่เดียวกันได้ไง
ใช่
เฮ้ยอย่างงี้ก็บันเทิงดีวะ
มันถูกล็อก
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมไฟมันดับอ่ะ
มึงชักจะอยู่ตรงนี้นานเกินไปแล้ว
กูได้ไฟแช็กไง
เฮ้ย
เฮ้ยกูได้ไฟแช็กเหมือนกัน
เออ
ไหนวะ
อันอันที่สองอ่ะอันที่สอง
อันที่สอง
เออเจอไหม
เฮ้ยเออได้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 ไฟแช็กเหมือนกัน
เหี้ย
อยู่อยู่ในประตู ไอ้สัตว์หายไป
ไม่มีอะไรอ่ะเหี้ยมึงก็บอกกูสิ
ไอ้ยี่จอมความคิดเดียวกับกูเลยสัส
มึงมีอะไรมึงก็บอกกูสิเหี้ย
เออ
พวกมึงใจเย็นในเวิร์กมากกับกู
เออแค่ใจร้อนดิ
เอออย่าใจร้อนใจร่มๆเข้าไว้ไม่มีเชี่ยอะไรหรอก โหยเหี้ย มันมืดอย่างนี้วะ มันคืออะไรเขียวๆอุ้ยแฉลง
เออ
แรง
มันงัดเฮ้ยงัดไม้เหรอเขาสำรวจก่อนว่าในนี้มันมีอะไรบ้างเผื่อได้เจอกระดาษอีกใบหนึ่ง
งัดไม้งัดไม้ ใช่ใช่เผื่อของมันมีเฮ้ยมีแอบ
เฮ้ยมีแอบ
มีแอบ
เฮ้ย
มันมีที่เอาไม้ออกสองที่อ่ะ
ถอยถอยกลับไปเปิดไอ้ที่มันให้
ใช่ใช่ถอยกลับไปเปิดไอ้ประตูมันมันจะมีไม้ที่มันบังไว้สองอันนะที่กูเห็นน่ะ โอ้ย
อุ้ย
ไม่ไม่เดี๋ยวมึงไปห้องฝั่งตรงข้ามก่อนไหมสำรวจห้องก่อนดี ไอ้นี่ก็จะไปอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้นี่มันเก็บอะไรไปวะ
กูเก็บกระดาษสีฟ้ามากูเก็บหลักฐานกูเก็บกระดาษเฮ้ย
เฮ้ยมึงจะมาคึงมาเฮ้ย
ข้างหน้าเนี่ยยังไม่ได้ไปเลยเออ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้เสียงฝนไอ้เหี้ย
ฮะ แล้วก็มันโผล่มาจากไอ้ตรงที่ไอ้นายเปิดไอ้ไอ้ท็อปเปิดอ่ะ
ก็กูเลงตรงนี้ไว้แล้ว
มาเข้าตู้กูกูเอาเมาส์จ่อตรงนี้ไว้ละ
ไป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 
ขนลุกเลยสัตว์
แล้วทำไมกูต้องไปอ่ะ
เออมือไปถูกแล้ว
ไอ้นาย
มันคงไม่โผล่มาตรงช่องแอร์ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเราไปโดนพัดลมเนี่ยเว้ยมันปั่นมือไอ้กูสงสัยว่าทำไมท่อมันยาวอย่างวะ
เออ เฮ้ยฟันฟันปลอมของใครก็ไม่รู้อ่ะ
ฟัน
ไอ้นายกระเป๋ามึงเต็มยัง
เป่ากูเอ้ยกระเป๋ายังไม่เต็มได้ได้อยู่
เนี่ยไอ้จอมเปิดเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย เหี้ย อย่ามืดดิชาติอย่ามืดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมืดทำไมทำไมทำไมมืดอ่ะ
ไอ้จอมมึงแล้ว
มึงเอาไฟไม่ไม่กูแค่ดับไฟเฉยกูเห็นพวกมึงถือของอ่ะไอ้กูลงไปแล้วเหี้ย
ไป อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรสายเคเบิล
สายเคเบิลเต็มแล้วอ่ะของเต็มอ่ะ
แต่ว่ากูต้องทิ้งอะไรบางอย่างไปแน่เลยไอ้ไอ้กระดาษที่กูหยิบมานี่คืออะไรวะ
กูต้อง
แฉลงเอาทิ้งไหมหรือไม่ต้อง
กูกูกูเก็บสายเคเบิลไปละจังหวะเนี้ย
เอาเอาตีหัวเลยปัก
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันเฮ้ยทำไมขึ้นแดงทำไมขึ้นเป็นยันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟเดี๋ยวไฟเดี๋ยวไฟก่อนดิ
มันต้องฟังเสียงเหรอวะ
อยู่ในอันตรายว่ะ
ทำไมกูมียันขึ้นหน้า
เออมันกูมียันขึ้นหน้าเดี๋ยวก่อนเสียง
ของกูก็มีแต่มันหาย
เฮ้ยเปิดประตูไปทำไมไอ้เหี้ยปิดดิ
เฮ้ยปิดก่อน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 
อู้อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันเจ็บอ่ะ
ใช่ไหมยันมันขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ท็อปไอ้ท็อปไม่ใช่มันขึ้นมันอยู่นั่นข้างหลัง
หรือหรือหรือทางเดียวแล้วก็ออก
ข้างหลังมึงข้างหลังมึงอ้าข้างหลังมึง
โอ้ยนี่
เฮ้ยมันมันมีล็อกเกอร์มีล็อก
อีที
นี่ไง
เกอร์อยู่ มีล็อกเกอร์อยู่
ไอ้นายอยู่ไหน
กูกูอยู่ในล็อกเกอร์แล้ว
เออวิ่งวิ่งมาแล้ว
โอเคทำไมมันจะขึ้นแดงอยู่วะ มึงอยู่ไหนกันวะอยู่ที่เดิมปะ
ไปกลับมาดู อันนี้ใครเนี่ย
พวกมึงอยู่ที่เดิมปะ
ฮะเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 ยัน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 โอ้โหกูไม่ได้ออกสักทีเลยยัดแม่พวกมึงอยู่ไหนกันวะ
อยู่ข้างนอกอะนะอืม
ประตูเหรออะไรวะ
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ โหกูเห็นมันแล้ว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 
บัตร
คืออะไรวะเนี่ย
กูเห็นมันแล้วกูเห็นมันแล้ว กูลงไปข้างล่างแล้วเว้ย กูไม่กลัวแล้วเว้ยไปละสับเกียร์หมาแล้วมาเถอะไอ้เหี้ยไม่กลัวหรอก
ไอ้จอมไอ้สัตว์ทำไมมันนี่ดิ
กูกูจับกระเป๋าอยู่เฮีย เจ็บเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยกลัวมันไอ้นี่หลังกูอยู่หลังกูอยู่ มันไล่หลังกูอยู่แป๊บนึงนะเฮ้ยกูเจอพวกมึงแล้ว กูพาพวกมึง
เฮียอะไร
กูพามันกูพามันหามึงด้วย
ไอ้เหี้ยกูนึกคำมึงได้เลยด้วยตามหลังมึงมา ไอ้เหี้ยไม่ได้ไปไหนหรอกไอ้สัส
เออ
เฮ้ยแต่กูมีผ้าพันแผลไม่เป็นไรหรอกกูสบาย
กูมีไอ้เนี่ยฟันปลอมไม่รู้มันใช้ทำอะไร
แล้วใครอยู่กับกูเนี่ย
กูเนี่ยนายไอ้ท็อปไม่รู้อยู่ไหนตอนเนี้ย
โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยท็อปเป็นสัส
อ๋อนี่ไงเฮ้ย ไอ้สัตว์เลย มันมากันวะ
แล้วมัน
ให้ผี
อุ้ยกูเจ็บไอ้เหี้ย ขวางดิเหี้ย วู้ กูเห็นแม่งใส่เสื้อแดงเลย
เออ
เออไม่ตัวสีแดง
ตัวสีแดงใช่
พวกมึงออกกันดิไปแล้วแหละไอ้เหี้ย
เอ้ย
อุ้ยกูตายเลยเฮียไอ้สาย ไอ้เหี้ยออกตาย ไอ้เหี้ยไหวกูออกไปกูตายเลยเฮีย
มันต้องมีความหมายอะไรวะเนี่ยให้เก็บเยอะแยะใช่ไหม
อืม
แม่งแล้วไอ้เหี้ยกระเป๋ากูเยอะมากมั้งไอ้สัส เฮ้ย โอ้โหเหี้ย หนูเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะห้องนี้มีคนเข้าค่ะ
ปิดประตูใส่แม่งเลย
เอาไปไปไป
กูปิดทะลุประตูเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮียมันทะลุประตูได้มันก็ทะลุหาเราได้ด้วย
เออ ก็ถือว่าไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะเข้าจริงแล้ว
ไม่กูว่าเราต้องไปหาฟิวที่นายทำหายนี่ทางเดิมไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
ปิดประตู
กูว่าเราลองรีเกมดีกว่ากูว่าเราน่าจะบั๊กแล้วว่ะ
เออกูอัดคลิปประมาณหรือตอนเนี้ยสี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว
มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยเว้ยเหี้ย
เออ